คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูแน่นอนว่าตอนนี้สังคมยังคงตั้งคำถามนะครับว่าทำไมผู้ก่อเหตุถึงเลือกลงมือกับเด็กวันนี้ ThaiPBS ของเราชวนคุณผู้ชมไปถอดคำให้การของผู้เป็นแม่ย้อนไปว่าตั้งแต่ผู้ก่อเหตุยังเด็กเนี่ยพ่อแม่แยกทางกัน
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยพอไปตรวจสอบย้อนหลังก็พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยใช้สารเสพติดตั้งแต่ช่วงวัยประถมนะครับขณะเดียวกันผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนมีสองบุคลิกคือบุคลิกนึงเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วก็เรียนเก่งพูดน้อยส่วนอีกบุคลิกนึงจะเป็นคนฉุนเฉียวเคยใช้อาวุธเนี่ยยิงทำร้ายสัตว์ด้วยล่าสุดจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเคยเข้ารักษาอาการทางจิตตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ข้อมูลจากการสอบสวนของตำรวจที่เข้าคลี่คลายคดีเหตุรุนแรงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ได้จากผู้เป็นแม่และก็พยานแวดล้อมอื่นๆ ทำให้เชื่อว่าแรงจูงใจการก่อเหตุมาจากหลายปัจจัยที่พัฒนาการเรื่อยมา จนตัดสินใจครั้งสุดท้ายด้วยอาการสติแตก แหล่งข่าวในชุดคลี่คลายคดีเปิดเผยกับไทย ที บี เอส บอกว่าวัยเด็กผู้ก่อเหตุเจอปัญหาหย่าร้างของพ่อกับแม่ เสพยาบ้าตั้งแต่ชั้นป ห้า ป หก และเสพสลับกับการหยุดเรื่อยมา ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุเนี่ยมักจะพูดน้อยหรือพูดเท่าที่จำเป็น แสดงออกถึงการใช้ความรุนแรงบ่อยครั้งแต่ว่าอีกด้านก็คือเป็นคนเรียนเก่ง แม้จะมีปัญหาครอบครัวและก็ใช้ยาตั้งแต่เด็กแต่ก็เอาตัวรอดสอบเข้านักเรียนนายสิบตำรวจได้ ผ่านด่านหินตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติด ไปดูกันที่ประวัติการศึกษาครับผู้ก่อเหตุในจบนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง แต่เมื่อย้ายกลับไปรับราชการที่หนองบัวลำภูก็เริ่มพบพฤติกรรมใช้ปืนยิงข่มขู่สุนัขและก็แมวจนตายต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆร่วมโรงพัก แล้วก็เคยถูกผู้บังคับบัญชายึดปืนไว้ด้วย
แหล่งข่าวเคยระบุว่าจากการเสพยามายาวนานทำให้ผู้ก่อเหตุเริ่มมีอาการป่วยทางจิตต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดหนองบัวลำภูเมื่อมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเดือนที่ถูกจับพร้อมกับยาบ้าหนึ่งเม็ดและยังรักษาต่อเนื่องค่ะ หลังถูกไล่ออกก็เจอปัญหากับภรรยาใหม่ขอแยกทางผิดหวังกับการทำงานใหม่ที่อบต.อุทัยสวรรค์พร้อมทั้งเคยพาแม่ไปขอให้นายกอบต.แห่งนี้ช่วยเหลือในคดียาเสพติด
มามาพูดคุยในเรื่องของจะให้คุยผู้หลักผู้ใหญ่ให้ ผมก็บอกว่าโอ้อันนี้มันคนละสายงานผมคงไม่ได้หรอกอันนั้นมันสายตำรวจเขาเออสายตำรวจเขาเขาคงจะนั่นอ่ะ ผมก็เลยแนะนำเขาผมแนะนำเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมอ่ะถ้ายังไงเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเอ่อ มีเปอร์เซ็นต์กว่าก็คือน่าจะ จ้างทนายความเป็นตัวต่างเรา เออพอดีผมพูดประโยคนี้ขึ้นมาเขาก็เลยบอกว่าเออพอดีแหละเออพอดีเขาบอกว่ามีญาติของแฟนนะแฟนตำรวจคนนี้น่ะ นะครับเป็นทนายความอยู่ผมก็เลยบอกว่าเออดีแล้วอย่างนั้นน่ะพอผมบอกดีแล้วเขาจะเขาก็ขออนุญาตผมกลับเลย
ค่ะ
ไอไอไอคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ยกมือไหว้ผมนะบอกขอบคุณ
ค่ะ
เออแล้วก็แม่เขาด้วยทั้งญาติเขาอีกคนหนึ่งอ่ะที่มาด้วยกันอ่ะ
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเชื่อว่าทั้งการขอให้ช่วยเหลือด้านคดีและสมัครเป็นลูกจ้างอบต.เป็นสาเหตุร่วมกับปัจจัยอื่นๆ เช่นลูกติดภรรยาที่เขาให้ความรักมากแต่ว่าถูกเพื่อนล้อว่าลูกขี้ยา จนกลายเป็นความแค้นแบบสติแตกก่อเหตุสะเทือนขวัญขึ้นครับ